สวัสดีสมาชิกเตรียมสอบราชการ กูรูติวเตอร์ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำ หัวข้อการสอบเข้ารับราชการส่วนท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ ครูผู้ช่วย ครูผู้ดูแลเด็ก กับนักวิชาการศึกษานะครับว่า เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ การเป็นครูกับการเป็นนักวิชาการนั้น ข้อดีข้อเสียคืออะไรนะครับ อะไรดีกว่ากัน แล้วก็ ถ้าเราอยากจะสอบเราต้อง เตรียมตัวอ่านหนังสือในประเด็นไหนบ้างนะครับ ในหลักสูตรการสอบ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับตำแหน่ง สาม ประเภท ประเภทแรกคือตำแหน่งครูผู้ช่วย ประเภทที่สองคือตำแหน่ง ครูผู้ดูแลเด็ก และก็ประเภทที่สามคือนักวิชาการศึกษา ครูผู้ช่วยกับผู้ดูแลเด็ก เรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือเหมือนกันเลย ต่างกันแค่การเรียกครับ บรรจุครั้งแรกครูผู้ช่วยสอนในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา บรรจุครั้งแรกเป็นเวลาสองปี หลังจากนั้นเลื่อนเข้าสู่ตำแหน่ง ครู นะครับ ครูอันดับคศหนึ่งเป็นเวลาห้าปี ขึ้นเป็นครูชำนาญการ ห้าปี ชำนาญการพิเศษห้าปี เชี่ยวชาญห้าปี และก็เชี่ยวชาญพิเศษห้าปีนะครับ ตามหลักเกณฑ์ ในปัจจุบัน ส่วนครูผู้ดูแลเด็กเหมือนครูผู้ช่วยทุกประการครับ ทั้งสองตำแหน่งนี้เหมือนกันต่างกันแค่การเรียกครับ และก็การปฏิบัติงาน ครูผู้ช่วยสอนในระดับชั้นประถมกับมัธยม ครูผู้ดูแลเด็กก็จะสอนในระดับอนุบาลหรือปฐมวัยครับ นอกเหนือจากนั้นเหมือนกันเลย พอครบสองปี ครูผู้ดูแลเด็กก็จะเลื่อนเป็นครู ครูชำนาญการทางการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษเหมือนกันทุกประการครับ เรียกว่า ตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย ต่างกันแค่การเรียกกับ หน้าที่ที่ปฏิบัติในการสอนเด็กเล็ก กับเด็กประถมเด็กมัธยมเท่านั้นเองนะครับ นี่เขาเรียกว่าตำแหน่งครู นะเป็นข้าราชการครูเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า คำว่าครูผู้ดูแลเด็กนั้น จะใช้เรียกเฉพาะราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ในราชการส่วนอื่นจะไม่ใช้คำว่าครูผู้ดูแลเด็ก นะครับ ถ้าเป็นสพฐกระทรวงสาธารณสุขจะใช้ครูผู้ช่วยหมดเลย ดังนั้นประเด็นนี้ถือว่าผ่านนะครับ เหมือนกันสองตำแหน่งนี้ ไม่มีอะไรแตกต่าง ส่วนนักวิชาการศึกษาครับ นักวิชาการศึกษาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ อยู่ใน ตำแหน่งของ พนักงานข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่น ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ประเภท หนึ่ง ประเภททั่วไป สอง ประเภทวิชาการ สาม ประเภทอำนวยการ และก็สี่ ประเภทบริหาร นักวิชาการศึกษาถือว่าอยู่ในประเภทวิชาการนะครับ ประเภทวิชาการหมายถึง คนที่มีวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ มาสอบแล้วก็ได้รับการคัดเลือกบรรจุเป็นประเภทวิชาการ นักวิชาการศึกษาจะสอบได้นั้น จะต้องจบคุณวุฒิทางด้านศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์หรือด้านการศึกษานะครับ หรืออาจจะจบวุฒิอื่นที่ท้องถิ่นกำหนดให้สอบครูได้นะครับ อาจจะไม่จบศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ก็ได้ แต่ว่าจะมีวุฒิบางอย่างที่ท้องถิ่นอนุโลมให้สามารถสมัครสอบนักวิชาการศึกษาได้นะครับ นักวิชาการศึกษาไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูก็สอบได้ แต่ว่าครูผู้ช่วยกับผู้ดูแลเด็กนั้นจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู ถึงจะสอบได้ ทีนี้การเลื่อนระดับครับ การเลื่อนระดับของนักวิชาการศึกษา บรรจุครั้งแรกจะเป็นนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ บรรจุครั้งแรกนะครับ ปฏิบัติการถ้าตามระเบียบ ตามระเบียบคือ หก ปีครับ ถ้ามีวุฒิป.ตรี หก ปี ถ้ามีวุฒิป.โท สี่ ปี ถ้ามีวุฒิป.เอก สอง ปีอ่า สอง สี่ หก ไม่ใช่เลขงวดนี้นะครับ แต่เป็นอายุการทำงาน ถ้ามีวุฒิป.ตรี หก ปีจะเลื่อนเป็นนักวิชาการศึกษาชำนาญการได้ แล้วก็พอตามนี้เลยนะครับ หก ปีแล้วก็เป็น สี่ ปี สี่ ปีก็จาก หก เป็น สี่ สี่ ปีก็เป็นชำนาญการพิเศษ แล้วก็ สอง ปีก็เป็นเชี่ยวชาญนะครับ นี่คือการเลื่อนของตำแหน่งนักวิชาการศึกษา ซึ่งต่างจากครูนะครับ หลักเกณฑ์ปัจจุบันของครูก็คือ สอง ห้า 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 นะครับ แต่หลักเกณฑ์เหล่านี้ไม่แน่เสมอไปครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละปีนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจหรือการบริหารงานบุคคลนะครับ ถ้าเป็นครูก็จะขึ้นอยู่กับกคศ ถ้าเป็นข้าราชการครู แต่ถ้าเป็นข้าราชการท้องถิ่นก็จะขึ้นอยู่กับกทดังนั้นหลักเกณฑ์การเลื่อนเหล่านี้ไม่แน่ไม่นอนเสมอไปนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีการเปลี่ยนเกณฑ์ยังไงบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆคือการเลื่อนระดับเนี่ยเป็นไปตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตให้ดี ครูผู้ช่วยกับครูผู้ดูแลเด็กสูงสุดจะได้เชี่ยวชาญพิเศษ แต่นักวิชาการศึกษาสูงสุดจะได้ระดับเชี่ยวชาญนะครับสูงสุดได้ถึงเชี่ยวชาญ แต่ประเด็นไม่ได้ประเด็นตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าซีเรียสอะไรนะครับ เพราะส่วนใหญ่ข้าราชการส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครถึงเชี่ยวชาญพิเศษหรอกครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ของประเทศจะจบที่ชำนาญการพิเศษครับ ครูชำนาญการพิเศษ นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ก็จะจบประมาณนี้ จะมีน้อยคนที่ได้เชี่ยวชาญขึ้นไป ดังนั้นการเลื่อนระดับชั้นสูงเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าครูจะเป็นเชี่ยวชาญพิเศษก็น้อยมากครับ น้อยจริงๆนะครับ ดังนั้นก็ไม่น่าซีเรียส เพราะส่วนใหญ่จะจบที่ชำนาญการพิเศษ แต่ประเด็นคือ ประเด็นคือค่าตอบแทนครับนะเงินเดือนเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ค่าตอบแทน นะครับ ค่าตอบแทน ถ้าเป็นครู ครูชำนาญการจะได้เดือนละ สามพันห้าร้อย ถ้าเป็นครูนี่อย่างไรอย่างไรก็ได้นะครับชำนาญการ สามพันห้าร้อย ชำนาญการพิเศษ ห้าพันหกร้อย แต่ของครูเนี่ยจะคูณสอง เชี่ยวชาญได้ เก้าพันเก้าร้อย คูณสอง เชี่ยวชาญพิเศษได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทคูณสอง นี่คือครู แต่ท้องถิ่นครับ ท้องถิ่นชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญ ก็จะมีโอกาสได้รับเงินค่าประจำตำแหน่งตามนี้ไม่มีการคูณสอง แต่ถ้าของครูนี่ชำนาญการพิเศษกับเชี่ยวชาญจะคูณสองนะครับ นี่คือประเด็นความแตกต่างนะครับ และประเด็นความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างคือ ในตำแหน่งท้องถิ่นนั้น นักวิชาการศึกษาไม่ได้รับเงินประจำตำแหน่งนะครับ เหตุผลเพราะเงินประจำตำแหน่งนั้นมีเฉพาะตำแหน่งสายงานวิชาชีพเท่านั้นนะครับ อ่ากล่าวโดยสรุปคืออะไรครับ ความแตกต่างเรื่องสวัสดิการครับ ความแตกต่างเรื่องของเวลาในการเลื่อนระดับก็เป็นไปตามนี้ เรื่องสวัสดิการ ถ้าเป็นครูได้เงินเดือน ได้เงินวิทยาฐานะ และได้เงินค่าตอบแทนพิเศษรายเดือน ได้อยู่แล้วครับครู แต่ถ้าเป็นนักวิชาการศึกษา ไม่ว่าจะระดับใดก็แล้วแต่ ได้แต่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเงินประจำตำแหน่งหรือเงินใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าปัจจุบันนี้กำลังมีการเรียกร้อง มีการพิจารณาว่าเมื่อได้ชำนาญการทางการพิเศษเชี่ยวชาญก็ควรมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ อันนี้คือประเด็นเรื่องของเงินนะครับ เรื่องของค่าตอบแทน อ่า นี่ก็คือประเด็น ประเด็นความแตกต่างในเรื่องของภาระงานแน่นอนครับ ถ้าเปรียบเทียบภาระงานนะครูมีภาระงานหนักและเหนื่อยกว่านะครับ เพราะครูต้องรับผิดชอบนักเรียน รับผิดชอบโรงเรียน รับผิดชอบชุมชน หลายอย่างนะครับ ภาระงานของครูหนักกว่า นักวิชาการศึกษานั้นจะรับผิดชอบส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการประสานงาน ประสานงานระหว่างชุมชน ประสานงานกับโรงเรียนนะครับ อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบเด็กต่างๆ ดังนั้นถ้าในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ภาระงานความรับผิดชอบของครูจะสูงกว่านะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ อาจจะถูกแรงกดดันจากผู้บริหารจากการประเมินโรงเรียน จากเพื่อนครูหลายอย่างครับ นั่นถือว่าบทบาทของครูน่าจะน่าจะเหนื่อยกว่านักวิชาการศึกษาเยอะนะครับ ความรับผิดชอบน่าจะเหนื่อยกว่าเยอะนะครับ อันนี้คือประเด็นในเรื่องของภาระงานนะครับ ดังนั้นคนที่จะเป็นครูจริงๆนั้นต้องมีจิตวิญญาณมีอุดมการณ์ความเป็นครูสูงมาก แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสจะเป็นครูนะครับ ก็ควรจะมาสอบนักวิชาการศึกษา นะครับทีนี้ครูพักไว้ก่อนเพราะว่าครูถือว่าได้รับเงินเดือนสูงกว่าได้รับวิทยาฐานะสูงกว่าสวัสดิการของครูดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนความก้าวหน้าทางวิชาชีพครูก็สามารถสอบเป็นรองผอ.เป็นผอ.ได้ นักวิชาการศึกษาครับ นักวิชาการศึกษาสามารถก้าวหน้าในวิชาชีพได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ ถ้าเป็นนักวิชาการชำนาญการ ชำนาญการก็สามารถเปลี่ยนมาเป็น ฝ่ายอำนวยการฝ่ายต้นได้ นะครับหรือถ้าเป็นชำนาญการพิเศษก็สามารถ เปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นอำนวยการระดับกลางได้เห็นไหมครับดังนั้นก็ถือว่า สามารถเปลี่ยนสายงานสู่ระดับตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง ต่อไปครับ ต่อไปเรามาดูหลักสูตรการสอบครับ ถ้าอยากเป็นครูสอบอะไรถ้าอยากเป็นนักวิชาการศึกษาสอบอะไรและต่างกันอย่างไร บอกได้เลยนะครับ โอกาสในการบรรจุได้ครูยากมากครับ ยากกว่านักวิชาการศึกษาหลายเท่า ดังนั้นถ้าเราไม่ทุ่มเทถ้าเราไม่คาดหวังหรือเราไม่ได้ทุ่มเทอย่างสูง ไปสอบครูมีโอกาสตกสูงมากครับ มีโอกาสตกสูงแล้วก็เรียกบรรจุน้อยนะครับเพราะตำแหน่งมีน้อยอสังเกตดูหลักสูตรนิดหนึ่งนะครับ หลักสูตรภาคกเหมือนกันหมดทุกตำแหน่ง ความสามารถด้านการคิดด้านกฎหมายด้านภาษาไทยภาษาอังกฤษเหมือนกันหมดนะครับภาคกเราจะไม่พูดถึง เรามาดูภาคขอครับ ถ้าเป็นครูผู้ช่วยถ้าเป็นครูผู้ช่วย ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับวิชาการศึกษามีพรบแห่งชาติพรบคุ้มครองเด็กคนพิการ การเรียนการสอนจิตวิทยาพัฒนาผู้เรียนบริหารชั้นเรียนวิจัย นวัตกรรม ลักษณะงานที่ปฏิบัติ และมีสอบวิชาเอกด้วยแล้วก็มีสอบวิชาชีพครูสังเกตนะครับ หลักสูตรการสอบครูขอบข่ายเยอะมากครับข้อสอบจริงประมาณร้อยข้อ ในขณะเดียวกันครูปฐมวัยก็เหมือนของครูผู้ช่วยเลยครับครูผู้ดูแลเด็กนะครับ ก็จะเหมือนครูผู้ช่วยต่างกันตรงที่ว่า ผู้ดูแลเด็กนั้นจะต้องรู้เรื่องของเด็กปฐมวัยเพิ่มเติม จะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับ มาตรฐานการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เรื่องของหลักสูตรปฐมวัย นอกนั้นจะเหมือนกันหมด กล่าวสรุปสั้นๆครับสอบครูยากมากครับ สอบครูยากกว่านักวิชาการศึกษาเยอะเนื่องจากขอบข่ายเนื้อหาเยอะแล้วก็แต่ละเรื่องเป็นเรื่องที่ยากๆใช้ความจำทั้งนั้นเลย ทีนี้เรามาดูนักวิชาการศึกษาครับ นักวิชาการศึกษามีขอบเขตที่สอบเพียงเก้าเรื่อง หนึ่ง พรบการศึกษาแห่งชาติ สอง การศึกษานอกระบบตามอัธยาศัย สาม ระเบียบข้าราชการครู สี่ คนพิการ ห้า แผนการศึกษาแห่งชาติ หก การศึกษาในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย เจ็ด แผนงานโครงการศิลปวัฒนธรรม แปด การวางแผน เก้า ลักษณะงานที่ปฏิบัติ และส่วนใหญ่ข้อสอบก็จะออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กฎหมายต่างๆครับ เรียกได้ว่าถ้าใครอ่านกฎหมายการศึกษาหรือว่าอ่านตรงประเด็นจะสอบได้สูงมากครับ สรุปสั้นๆครับ หลักสูตรการสอบนักวิชาการศึกษา ง่ายกว่าการสอบครูเยอะเลย โอกาสที่จะได้รับการบรรจุหรือสอบผ่านนั้นมีสูงกว่าครูมากครับ ถ้าเราไปสอบครูบอกได้เลยว่าเราจะเจอข้อสอบค่อนข้างยาก โอกาสได้รับการบรรจุยาก แต่ถ้าสอบนักวิชาการศึกษาอ่านตรง ติวตรง ข้อสอบออกตรง มีโอกาสได้รับการบรรจุสูงครับ เพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมนะครับ นี่คือสถิติ สถิติการเรียกบรรจุจะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกปี ข้อมูลนี้คือข้อมูลวันที่ ยี่สิบ ตุลาปี หกสาม ซึ่งจริงๆแล้วมีการเรียกเพิ่มเติมจากนี้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้จะให้ดูข้อมูลวันที่ ยี่สิบ ตุลา หกสาม สังเกตการสอบท้องถิ่น ภาคกลางเขตสามครับ นักวิชาการศึกษาเรียกไปทั้งหมด สามหนึ่งหนึ่ง สามสี่หนึ่ง ตำแหน่ง เรียกไป สามร้อย กว่าตำแหน่งนะครับ สังเกตในขณะที่ครูผู้ช่วยเรียกไปแค่ สิบแปด นะสังคม เห็นไหมครับ ไม่นับรวมครูอื่นๆนะครับ ครูอื่นอาจจะเรียกไม่ถึง สิบ ด้วยซ้ำไป ดังนั้นจำนวนการเรียกนักวิชาการศึกษาจะเรียกเยอะบรรจุเยอะ ขึ้นบัญชีเยอะ แล้วก็เรียกเยอะ ลองดูอีกสักเขตหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลา หกสาม เหมือนกันนะครับ เรามาดูที่ภาคกลางเขตสาม เห็นไหมครับ ภาคกลางเขตสาม นักวิชาการศึกษาเรียกถึง สองร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่ง ในขณะที่ครูผู้ช่วยสังคมเรียกไป หกสิบเก้า ตำแหน่ง เห็นไหมครับ ครูผู้ช่วยเอกคณิตเรียกไป สามสิบ กว่าตำแหน่งนะครับ อันนี้คือตำแหน่ง ส่วนตำแหน่งอื่น แล้วเราสังเกตตำแหน่งอื่นๆนะครับ ครูพละเรียกไป สิบ นักวิชาการอื่นๆจะไม่ถึงหลักร้อยนะครับ สาธารณสุข เจ็ดสิบเจ็ด ตรวจสอบภายใน สิบหก นักวิชาการอื่นๆจะเรียกไม่ถึงหลักร้อย แต่สังเกตนักวิชาการศึกษาเรียกทีละ สองร้อยถึงสามร้อย ตำแหน่งนะครับ นี่คือโอกาสเลย เขาเรียกว่าโอกาสทอง แล้วคนที่มาติวกับเราที่มีสิทธิ์ในการสอบนักวิชาการศึกษาเนี่ย จะบอกเสมอว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสกับการเป็นครู คุณควรไปสอบนักวิชาการศึกษา เพราะโอกาสได้รับการบรรจุมันมีสูงมากนะสูงมาก ข้อสอบง่าย ขึ้นบัญชีเยอะ แล้วเรียกเยอะนะครับ นะ นี่คือโอกาสนะครับ แต่บางคนก็อาจจะอยากเป็นครู ก็ไปสอบครู ทีนี้นักวิชาการศึกษาตามหลักเกณฑ์น่ะเป็นไปแล้วนะตามหลักเกณฑ์ประมาณ หกถึงเจ็ด ปี สามารถ โอนย้ายมาเป็นครูผู้ช่วยก็ได้นะครับหรือคนที่เป็นครูผู้ช่วยไปแล้วจะโอนย้ายมาเป็นนักวิชาการศึกษาก็ได้ นะครับซึ่งมีให้เห็นอยู่ทั่วไปนะครับแนวปฏิบัติเหล่านี้ มีให้เห็นอยู่ทั่วไปไม่ได้ ไม่ได้เป็นการปิดกั้นนะครับนะไม่ได้เป็นการปิดกั้นใดๆ นี่คือ การเปรียบเทียบนะครับระหว่างตำแหน่งสามตำแหน่งคือ ครูผู้ช่วยผู้ดูแลเด็กแล้วก็นักวิชาการศึกษา นะครับส่วนใครจะสอบตำแหน่งอะไรนั้นก็ เลือกพิจารณาตามความเหมาะสมของตัวเอง ถ้ามีอุดมการณ์วิชาชีพครูยังไงฉันก็เป็นครูครอบครัวฉันเป็นครูหมดพ่อแม่ฉันอยากเป็นครู ฉันจะตั้งใจฉันจะทุ่มเทเป็นครูสอบครูท้องถิ่นไม่ได้ฉันไปสอบครูสพฐต่อแนะนำว่าไปสอบครูเลยครับนะไปก็ไปให้สุดๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าอยากเป็นครู นะครับเพราะว่าสวัสดิการดีกว่าวิชาชีพเป็นวิชาชีพชั้นสูงกว่าต้องมีใบประกอบวิชาชีพ โอกาสก้าวหน้าอะไรจะมีเยอะกว่าในส่วนของครู แต่ถ้าไม่ซีเรียสกับการเป็นครู อยากรับราชการอยากทำงานให้กับประชาชนให้กับ ท้องถิ่นนะครับดูแลประชาชนโดยไม่ซีเรียสว่าฉันต้องเป็นครูนะ แนะนำควรไปสอบนักวิชาการศึกษาครับ นะเป็นตำแหน่งที่มีเกียรตินะครับมีศักดิ์ศรีนะครับมีอะไรต่างๆไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าครูนะครับ นอกจากนั้น หากว่าเราสอบนักวิชาการศึกษาได้แล้วในอนาคตเราโอนเป็นครูได้ หรือ สมมติว่าเราได้รับการบรรจุจริงๆถึงเวลาจะสอบครูของสพฐ สอบครูของกระทรวงศึกษาธิการเราก็สามารถไปสมัครสอบได้นะครับมันก็ไม่ได้ ไม่ได้มีการปิดกั้นนะต่างทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็เลือกพิจารณาตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ นอกจากนี้ถ้าสนใจจะติวสอบนะครับเราก็มีหลักสูตร ในช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดนะครับจะไม่ได้ออกไปติวตามจังหวัดต่างๆเราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับ ถ้าจะติวภาคกหรือภาคขออย่างเดียวกลุ่มปิดก็ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ได้เนื้อหาภาคเดียวนะครับกหรือขอ แต่ถ้าจะรวมนะครับถ้าจะรวมกขก็ เป็นเก้าร้อยบาทนะครับฟังคลิปออนไลน์ไปโหลดเอกสารไปทำไปนะครับ นะมีทั้งคอร์สสรุปคอร์สพื้นฐานคอร์สสรุปสนใจก็สอบถามมาที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วย กูรูครูติวเตอร์หรือเตรียมสอบครูผู้ช่วย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นคอร์สติวไลน์หากว่าเราได้ติวนะครับหรือได้มีโอกาสศึกษาความรู้โอกาสที่เราจะรับการบรรจุมันก็มีสูง ดีกว่าที่เราไม่มีใครแนะนำไม่มีองค์ความรู้แล้วก็ไปสอบ นะครับมันอาจจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เพราะเราไม่มีความรู้ แต่อย่างน้อยเราได้รับความรู้ได้รับการแนะนำไปก็ ถือว่ามีอาวุธติดตัวไปสอบแข่งกับคนอื่นบ้างนะครับ นะดังนั้นถ้าสนใจคอร์สไหนจะเป็นคอร์สราคาประหยัด จะเป็นคอร์สเต็มนะครับ หรือคอร์สรับรองผล พันเก้าร้อย บาทสำหรับครูกับนักวิชาการศึกษาก็มี มีเหมือนกันนะครับ สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยครูครูติวเตอร์หรือ หรือเตรียมสอบราชการท้องถิ่น สองห้าหกสี่ กับกูรูนะครับ สำหรับวันนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการเตรียมสอบครูผู้ช่วย ผู้ดูแลเด็กแล้วก็นักวิชาการศึกษาครับ